อีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่เราจะต้องมาที่นี่ครับ ทุกคนครับนั่นก็คือร้าน Friday Cafe Garage and Bar and Restaurant เป็นไง จบไหมทุกอย่างครบในที่นี้
มันไม่มีคำว่ากะลาดด้วยเหรอ
ก็เขาเจ้าของร้านก็ตะโกนมาบอกว่าเอ้ยตรงนี้ garage ด้วยเพราะข้างๆมันเป็นที่โชว์รถ
ทำทุกอย่างเลยว่างั้น
ทำทุกอย่างคือคนคนนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนเป็นพี่ชายที่เราสองคนรักมาก
ใช่ใช่
เห็นเราตั้งแต่แบบแรกๆคบกันใหม่ๆเลยต้องบอกว่า สิบยี่สิบ ปีแล้วเหมือนกัน
อืม
คนนี้ก็คือพี่จอนนั่นเองครับเราแวะมาที่ร้านเขาร้านโคตรสวยเลย สวัสดีครับพี่จอ
ครับสวัสดีครับไม่เจอกัน
น
สวัสดีนะ
นาน
โอ้โห
คะพี่จอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่าเป็นพี่ชายที่รักมากเลยเราสองคนแบบว่า
ขับถ่ายได้ปะ
อยู่กันมาเนี่ยผมว่าก็สิบกว่ากับ
สิบกว่า
สิบ
คือเหมือน
ปลาย
กว่าสิบ
อาจจะไม่ค่อย
ปลายสิบปลาย
ป่า
ได้เจอกันบ่อยแต่เจอทีไรมีคุณภาพทุกครั้ง
ปลาย
ใช่ก็เมื่อก่อนเนี่ยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นเป็นหัวเมืองที่เรามาเหมือนเราจะมาพักผ่อนแต่ไม่เคยได้พักผ่อนนะเพราะอะไรก็ไม่รู้นี่ถาม
เออ
เช้าตลอด
เจ้าของร้านเนี่ยเจ้าของร้านเป็นไงเมื่อวานเมื่อ
เช้า
ว่า
คืนเป็นไง
พี่มีอีกร้านหนึ่งพี่ก็มีอีกร้านหนึ่งต้องไปกินร้านนี้ตีสามก็ยังกินกันอยู่
เช้า
เออมันยังไงไงเอายังไงยังไงอ่าอ่าอ่าพาเลย
อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่สวยๆเนาะสำหรับแบบพวก
ตอนนั้นเป็นคาเฟ่
สายคอนเทนต์
ใช่
แล้วอาหารคือจะเป็นแนวไหน
ติดแม่น้ำ
อันนี้มีหมดส้มตำส้มตำยังมี
เป็นอาหารไทย
ใช่
ไทย
ส้มตำ
ไหมติดแม่น้ำ
เออส้มตำก็ยังมีไทยมีขาหมูแปะซะอะไรอย่างเงี้ยมีหมด
แล้วมีอาหารอะไรอีกครับ
ไปซะ
เอ้ย
อันนี้จะติดทะเลสาบอีกด้านนี้ฟังทะเลสาบบึงหนองโคตรมีไวน์มีเบยวันนั้นอ่ะพี่ที่บอกพี่ป๊อกมาเริ่มสตาร์ทกันจิบไวน์
ว้า
ที่นี่เหรอ
เบาๆใช่จิบไวน์เบาๆกัน
เป็นไงถึงกี่โมง
ตีห้า
ตีห้าจ้ะเบาๆพี่ป๊อกเขาจะบอกว่าแบบเบาๆ
คุณป๊อกปิยธิดา คุณป๊อกปิยธิดา
แล้วก็ เขาไม่อยากให้ภาพจำเป็นคนที่ดื่ม
เออ
เออแต่อยู่ยันตีห้า ว้าว
โต๊ะคงโต๊ะพู
อุ้ย
โอ้โหเฮ้ยมันก็
เล่นพู
พี่ดา
มีอันนี้เป็น feel แบบเก้าสิบเนาะ
ใช
ชี้ไผ่
่
กาลาสแบบเอางี้มันก็แยกเป็นโซนๆเหรอพี่
ก็แยกเป็นโซนๆแต่คืออยากนั่งตรงไหนก็ได้ไงก็สั่งไปกินได้หมดทุกที่
นี่คือร้านสมัยก่อนที่แบบเราแบบชอบอะไรแบบแนว
นี่มัน อาร์ พีเอ็ม
มืดๆเชี่ยแบบ
สมัยก่อนพูดเลย นี่มัน อาร์ พี เอ็ม แค่นั้นแหละ
พี่จอรู้สึกไงที่แบบว่าพวกน้องๆศิลปินส่วนใหญ่คือเวลาจะมาที่ขอนแก่นเนี่ยก็ต้องแวะมาหาพี่หาอะไรเนี่ย
ก็ดีสนุกเพราะว่าเราก็
คือเป็นไง ใช่ไหม
ชอบสนุกชอบ ดื่มชอบดริงก์อยู่แล้วปกติอืม
เออ ไม่ต้องอะไรนะคือถ้าพี่ชายเราอีกคนหนึ่งอะมา
อืม
คุณเคลลี่ธนภัทร
โอ้โหอันนั้นก็
คนนี้นะถ้าจับมือกับคุณจรนะคือสองคนนี้คือถ้าตะวันไม่ขึ้นมันทำไมพี่จรมันเป็นอะไรคือทำไมต้องกินเหมือนกับไม่จะไม่เคยเจอกันมาก่อนหรือพรุ่งนี้จะจากกันแล้วเพราะอะไรทำไมพี่ต้องกินขนาดนั้นเพราะอะไร
เออไม่เจอนาน อ๋อพอไปแล้วก็สนุกเรื่อยไม่หยุดเนาะไหลไปเรื่อย
มันก็ไหลๆไปเรื่อย
พี่จอนก็จะ take care ทุกคนพี่ปูพงษ์สิทธิ์มา พี่เอ๊ะจิรากรพี่
พี่เป๊ก
อืม
เป๊กมาก็จะมีร้านพี่พี่จอนจะอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืมอืม
พี่เอ๊ะก็จะขึ้นไปร้องเพลงเราก็จะแบบมีหมด
สุนทรีสุนทรี
เออสุนทรี
อืม
ไปตามได้นะใน ไอ จี เขียนว่าจอนสุนทรีนี่
อืม <laughs>
อ่ะพี่จอนครับทั้งหมดนี้ถ้าจะมาที่
ลองไอเอฟดู
Friday Zone ทั้งหมดนี้มันมันมียังไงบ้างมูดไหนแบบไหนอ่ะพี่จอนครับบอก
อืมก็เริ่มได้ตั้งแต่กลางวันเลยครับสิบเอ็ดโมงก็เปิดมามีฝั่งนู้นเป็นคาเฟ่ส่วนบ้านผาสุกจะเป็นอาหารไทยฟิวชั่น
อืม
อ่าแล้วก็นั่งแต่สามารถแบบปุ๊บแดดร่มลมตกแล้วก็มาฝั่งเนี้ยนั่งริม
ครับ
อ่าบรรยากาศด
น้ำ อ่าริมน้ำก็อาหารอาหารดนตรีสดอ่าแล้วก็จะมีห้องจัดเลี้ยง
ี อ่า
อ่าห้องจัดเลี้ยงได้ตั้งยี่สิบสามสิบสี่สิบคน
ถ้าอยากมาเจอพี่จอนนี่ยังไงดี
อ่า ก็ประมาณหกห้าหกโมงเย็นก็จะอยู่ที่นี่จะออกดึก
ห้าหก จะไปกี่โมง
ประมาณห้าทุ่มกว่า
ให้เด็กๆมันเก็บร้านไปฝากไว้ด้วยครับกับ
<laughs>
Friday ครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่จอน
พี่จอนสุนทรี
จ้า
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณคร
นะคะ
ขอบคุณครั
บแล้วเจอ
ขอบคุณค่
ับ
กัน
ะ
จากร้านเติมเต็มติ่มซำเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันด้วยอ่ะแล้วเดินมาเอาจริงๆอ่ะห้านาทีถึง
เออ เออ แต่จริงๆคือเรามาร้านนี้เป็นสิบปีแล้วนะ
ตั้งแต่เด็ก อุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ย
ยืนเติมลิฟต์อยู่
มาเติมลิฟต์
แอบ
กูตกใจ
สวัสดี
แอบเสียงอะไรมันดังแอบซ่อนอยู่นี่กล่าวว่ากล่าวว่าไม่ให้รู้ตัว
ไม่แล้วเอาเอาเฮ้ยมันอะไรกันเนี่ยฮะเฮ้ย
ผัวเก่าผัวเก่าเมียเก่ากัน เขาเป็นผัวเก่าเมียเก่ากัน
เสร็จแล้วรายการเสร็จแล้วกลับได้ค่ะเอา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 ผัวอยู่ค่ะโอเคค่ะเอาผัวอยู่นะคะ
เออ ผัวเก่าเมียเก่า
นี่ก็คือพี่เซ้งค่ะ
ผมไม่ได้บอกนะพี่เซ้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เซ้งนะต้องบอกว่าเห็น
ออกมาตรงนี้หน่อยฮะ
พี่เซ้งเนี่ยนะเห็นเราสองคนมาตั้งแต่เด็กอะ
ตั้งแต่เราเพิ่งคบกันใหม่ๆเลยเหอะ
ถูกไหม ตั้งแต่เด็กก่อนเอาจริงๆก่อนไอจะคบอยู่ซะด้วยซ้ำ
อืม
เหรอคบใครอ่ะตอนนั้น
อ้าว
คบพี่เสง
อ๋อ
เออ
ไม่รู้เหรอเอมมี่เอมมี่คือมือที่สามนะ
นะ
ทันทีเลยนะ
นี่นะคะ
ยี่
อ๋อไม่ได้เราไม่ค่อยชอบ
มือที่สี่
ยี่สิบปีเนาะเกินยี่สิบปีแล้วพี่พี่เซ้งก็ไม่เปลี่ยนนะดูดีกว่าเดิมอีกเนี่ยดูหุ่นดีมากเลยตอนเนี้ย
ยี่สิบปียี่สิบปี อ๋อไทรอยแดกค่ะ
ไม่ใช่เอาดีๆสิ
ไม่แต่ที่เนี้ยเป็นที่ที่เราเนี่ยมากันเมื่อก่อนเราจะมาโชว์ตัวหรือเราจะมาอะไรกันที่ขอนแก่นก็คือต้องมาที่นี่มาอยู่กับพี่เซ้ง
ใช่ ทำไมศิลปินดาราทั้งวงการทุกคนเวลามีงานที่ขอนแก่นต้องมาอยู่กับพี่เซ้ง
อืม เออ เออ
เจงก็เป็น
หนึ่งคืออาหารอร่อย
อ่าอ่า
อ่า
มีของกินดีแล้วก็มีที่พักใจพี่คนนี้ดูแลน้องๆทุกคนอย่างดี
เออ
สอง
สองหาหมอนวดให้ตลอดเวลา
ก็คือดูแลทุกอย่าง หมอนวดแบบไหน
ชั้นสองไหมหมอนวดหมายถึงว่านวดจริงๆนวดจริงๆอ่ะถูกไหมล่ะ
จริงจริง
ไม่บอกหรอกไม่พูดหรอกหมอนวดจริงๆนวดจริงๆจริง
จริงจริง จริงก็พี่ก็
เขาให้
จริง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 
เคย
ก็เคยมาปากเบี้ยวทีนี้ทีนึงอ่ะเขาก็ไปหาแบบหมอมาคลายเส้นให้ถูกไหมล่ะ
ไม่จริงหมอนวดจะนวดดี
เออ
ไม่ได้เกิดหมอนวดไม่มามันก็ใช้อีพี่เซงนี่แหละนวดมันก็เลยติดใจ
อ่ะวันนี้ก็ต้องแวะมาเยี่ยมทักทายเออมามาที่เนี่ยเตี๋ยวเซ้งเนี่ยตอนนั้นไปประมาณนี้กี่ปีแล้วพี่เซ้ง
เดี๋ยวไปทำก๋วยเตี๋ยวให้ทานเองอืม ปีที่เก้าแล้วแต่ว่าถ้าเกิดดั้งเดิมคือห้าสิบปี
สูตรนี่นะเป็นสูตรของคุณ
แต่อาม่า
ของอาม่า
อาม่าเลยแม่นั่นแหละเรียกอาม่ากันใช่
อ่า เออเนี่ยแล้วมันความอร่อยของเขาไม่ได้อร่อยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเจ้าของร้านอร่อยไหม
โอ้ย
โอ้ยไม่อยากจะพูด
ถ้าบอกแล้วก็ว่าตัวเองโม
ต้องลองเอง
เอาเอาลอง
เออดูสิพี่ซีก็จับมือไม่ปล่อยเลยอ่ะ
ไม่ใช่อย่างเงี้ยคือโม้แล้วนะ
เออ
<laughs> เอาให้นะขอกินหน่อยขอกินหน่อยมากินมากินเลยมากินก่อน
โอเค พี่ขอได้นะ เด็กๆหวัดดีพี่ซีพี่เอมี่หน่อยเด็กๆหวัด
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ดีหน่อยลูก
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
นี่วันเด็กอันนี้ก็จะเป็นแบบ
ผม
หล่อจังเลยลูก
ว่า เขาจะเป็นขับขับโมเดลก็คือสอนอ่าเด็กๆเดินแบบ
ว้าว
นะครับสอนเด็กๆเดินแบบอันหนุ่มนั้นก็เซ็นแต่ไปกับแกรมมี่เรียบร้อยแล้วนี่ก็จะเป็นที่แบบว่าเด็กรุ่นใหม่ของขอนแก่นที่จะมาโตขึ้นมานะคะเป็นณเดชน์เป็นมิสเตอร์ขอนแก่นก่อนตอนนี้เออมิสเตอร์ขอนแก่นนะ
นี่นี่ เป็นณเดชน์ อ่า อ่า
นั่นแหละนั่นแหละ เอาบินอ่ะบินเร็วๆลูกค้ารออยู่
โอ้ย เมื่อกี้ยังสุภาพอยู่เลยอะ
ช้า เร็วๆเร็วๆเร็วๆโอ้โทษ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 
โต๊ะแดดมีบะยำ
ใบยำ
มี
แห้งแล้วก็ใหญ่โฟค่ะ
ใบยำนะคะ
ฉันต้องทำอะไรเราต้องทำอะไร
ใบยำ
เอาลูกมือไหม
อ่ะเร็วๆลูกมือลวก
ลูกมือ
เร็วๆลวกไวๆอย่าช้า ใบยำนะคะอ่ะลวกใบยำแล้วก็อะไรต่อคะ
พอไหม
แล้วก็ใหญ่โฟบะแห้งค่ะ
ใหญ่ ใหญ่โฟบ่าแห้งนะคะ
ไปยังอ่ะ
ใหญ่อย่างเดียวแต่ไม่ฟูทำยังไงอะ
อ๋อเดี๋ยวมาหาพี่เซ้งปูแน่ค่ะ
อีกเหรองานเหรอแล้วแล้วบะหมี่หนูอ่ะ
อันนี้อ่ะลวกไปเรื่อยๆค่ะลวกไปเรื่อยๆค่ะอ่ะปาซีไปไปเที่ยวกัน
ได้
<laughs> ทิ้งเมียไว้ ที่ไหนก็มาแล้วอ่ะมา
แรง แรงมากทำไมมันออกอ่ะ
อู้ดูดูดูลวกสวยมากเลยลวกตะโก อ่ะลวกลวกลวก
ได้แล้วเหรอคะ
ได้แล้วนะคะโอเคใส่เลยค่ะใส่อันนี้บะหมี่นะคะเออบะหมี่บะหมี่ต้มยำนะคะโยนเลยค่ะนี่นะคะอ่ะคนค่ะ
ได้ไหม เน่ อ่า คนค่ะ คนยังไง
เขาคนอ่ะพี่พี่พี่ศิวัฒน์คนพี่ศิวัฒน์คนน้ำน้ำนิดเดียวนะอ่ะคนให้เข้ากันอ่ะเนี่ยคนคนในนี้ก่อนเออเอียง
นั่นนะ แล้วคนกับอะไรคนในนี้อาจารย์
เออ
นั่นแหละอ่าเอียงให้เขาเห็นเอียงให้เขาเห็นเอ
เออ
อหุ้ย
ก็ได้ว่ะ
ได้อ่ะ
ได้อยู่แล้วแหม
ก็เด็ก
เออเอา
แหม
ทำอ่ะ
ไปจ้ะ
พี่เซงเขาสอนมานานแล้ว
เป็นคนชอบ ชอบชอบทำกับข้าวเออ
อุ้ย ข้อมือดีนะ
ดีโอ้ตอนนี้ ช่วงนี้ข้อมือหนักเลยแหละ
เอออ่าใส่น้ำนิดนึงใส่น้ำนิดนึงใส่เท่านี้นะแล้วอ่ะเทเลยค่ะเปิดได้เลยเปิดได้เลย
ช่วงนี้ฮะ
อ่ะอ่ะเทได้เลยค่ะ
แล้วใส่ในนี้ฮะ
น่ากินอ่ะ
ใส่เลยเทตรงกลางเลยเทตรงกลางเบาๆเอ
เท เทให้ทันละ
อ นี่แหละถูกต้องแล้วค่ะอ่ะโยนไปเสิร์ฟเสร็จแล้วบะหมี่ต้มยำค่ะ
โยนไป
บะหมี่ต้มยำเสิร์ฟเอาจ้า
เสิร์ฟหน่อยเร็ว โอเคชามต่อไปใหญ่โฟ
เหรอ
ลวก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 อุ้ยข้อมือดีกระตุกดีเนาะ
เอาแค่ไหน เวลาเวลา
ทำไมนี่ทำแล้วมันหกหมด
พี่เสงแล้วมันจะนานแค่ไหนอะให้มันแล้วเราจะรู้ได้ไงอะ
เออ อ่ะแล้วสุดอ่ะถ้าเส้นใหญ่ขึ้นได้เลยอ่ะใหญ่โฟ
อ๋อ
เอาเส้นใหญ่ไหมนะได้ไหม
นะคะ อ่ะเดี๋ยวเร่งจับเครื่องให้โอเคได้ได้เลยค่ะโอเค
ได้ไหม
อืม
เออ
โยนค่ะใหญ่โฟนะคะ
โยนค่ะโยน โยนค่ะ
แล้วอันนี้คือ
โอ้นะคะ
อันนี้ทำอะไร
อ่ะใส่น้ำค่ะใส่น้ำใส่น้ำอันนี้ไม่ได้ต้มยำอันนี้เป็นเย็นตาโฟนะคะอ่ะ
อ๋อ
เย็นตาโฟ
ใส่น้ำหน่อยนึงใส่น้ำให้ท่วมหน่อยนึง
แล้วก็ใส่เนี้ยเหรอ
น้ำคือ
เบาๆเออนั่นแหละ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 ใช่
น้ำหนึ่งนี้
เลิศ
นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยซีทำน้องซีทำได้อ่ะ
แก
อะไรก็ดีไปหมดเนาะพอ
ชมเหลือเกินชมเหลือเกิน
พอผู้ชายทำอะไรก็ดีไปหมดเนาะ
จริงจริงผู้ชายทำดี
อีกไหมอีกไหมหมดเลย
ดีเอออีกนิดนึงพอแล้วอ่ะ ใส่ซอสหนึ่งใส่ซอสใส่ซอสโฟ
โอเค
เราใส่ใส่เท่าไหร่
ใส่ซอสโฟใส่ช้อนหนึ่งเลยเยอะเยอะเยอะเต็มเต็มเต็มเลยลูกเต็มเต็มอ่าเต็มเต็ม โอเค อาเซิร์ฟเส้นใหญ่เย็นตาโฟฝีมือ
ไม่ฝีมือพี่ซี
บะหมี่แห้งค่ะ
บะหมี่แห้ง
ฝีมือน้องพี่ซีอะไรนะ
แห้ง
บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งค่ะ
บะหมี่แห้ง
บะหมี่
มาโชว์หน่อย
อ่ะ
เสร็จปุ๊บ เออข้อมือดีกว่าตัวเองอีก
อย่างนี้เลยไหมที่เวลามิน่าล่ะทำไมผู้ชายถึงติดอย่างนี้นี่เองอ่ะ
เลิศ
ไม่ใช่อันนี้คือลวกบะหมี่
จะไม่ใช่ได้ยังไงก็อย่างนี้ไหมล่ะว่าอย่างนี้หรือเปล่า
บะหมี่ ไม่อันนั้นคืออันนี้อันนั้นคืออันนี้
มิน่าเลยใครๆก็ติดพี่เซ้งอ่ะ
โอ้
เราก็เคยถามถามพี่เอพี่เอถามจริงทำไมใครๆก็ติดพี่เซ้งเพราะอะไรอ่ะน้องซีน้องซีก็ไปดูพี่เซ้งเขาลวกก๋วยเตี๋ยวสิ
ซีวัตก็ยังติดเลยอ่ะ พวกมึงดูลูกค้าด้วยลูกค้ามาหน้าร้านอ่ะไปดูหรือยัง
สิบสาม ตอนสิบสามค่ะ
มี
โต๊ะสิบสามกินอะไรโต๊ะสิบสามมา
ต่อไป
ไม่เดี๋ยวนะ
สอง
ถามถามจริงๆในใจมีรำคาญไหมผมถามจริง
มันด่าก็
ตะโกนเนี่ยก็อยู่กันแค่นี้เองอ่ะ
ชินแล้วค่ะพี่ซี
สี่
ไม่ต้องเป็นผมหมดนะอ่ะออเดอร์อะไรคะ
ต่อไปโต๊ะสิบสามค่ะมีเกาเหลา
ค่ะพี่เซ้ง
เนี่ยเนี่ยก็ได้ยินแล้ว
เย็นตาโฟค่ะเส้นปลาโฟ
ได้ยินแล้วเนี่ยไม่ต้องแบบเอาออเดอร์ต่อไปอะไรอะไรตะโกนทำไมอ่ะ
แล้วก็
ออเดอร์ต่อไปอะไรอ่ะรถดัง
เกาเหลาเย็นตาโฟเส้นปลาโฟ
เกาเหลาโฟ เกาเหลาโฟ
แล้วก็ใหญ่โฟ
เอาสองออเดอร์พอจำได้แค่นี้พอ เยอะ
เร็วๆค่ะเร็วๆ
อะไรให้ผมทำอะไรอ่ะ
อ่ะเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย
อ่ะนี่ไงลวกผักค่ะอ่ะน้องน้องเอมี่มาลวกผักเร็วอ่ะเชฟใหม่คนใหม่ดีแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวก่อนนะฝากร้านด้วย
อ๋อ
อ่ะ
แล้วก็อะไรนะ
นี่
โอเค
กรอบสอง
เออใส่ไปเลยเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยไม่เป็นไรหรอก
อย่างนี้ แค่นี้
อ่า
แถมลูกค้าเยอะๆ
แถมค่ะแล้วเนี้ยเอาไหมโอเค
เออ อันนี้ก็ประมาณชามละสามร้อย
ใส่เยอะไป
โอเคพี่มี่ใส่ซอสโฟ
เตาโฟแล้วก็บะหมี่น้ำค่ะ
อ่ะบะหมี่น้ำอ่ะเกาเหลาโฟ
บะหมี่น้ำ
ดูดิเขาก็
บะหมี่น้ำหยิบเส้นทำเองแล้วเมื่อกี้ก็สอนแล้วชามเมื่อกี้ทำแล้วถ้าทำไม่เป็นก็ไม่ต้องทำโอเคล้างก่อนล้างเส้นก่อนนั่นแหละโอเคเอาเส้นใหญ่ออกมาทิ้ง
ค่ะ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  นี่ค่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้
นี้เลยค่ะ อ่ะ
มันทำไมมันมีแต่ผักอ่ะ
เวลาลูกค้าสั่งเกาเหลาเขาก็ไม่เอาเส้นสิเกาเหลาว่าคือเกาเหลา ไม่ผูกเส้นกันไม่มีกินเส้นกันอ่ะจุ่มนี้เลยค่ะเอาเลยค่ะโอเค
ค่ะ
อันนี้เกาเหลา
นี่เกาเหลานะคะโอเคได้เลยเนี่ยอ่ะเขาทำเก่งเนาะเออไม่เป็นไรจุ่มไปเรื่อยๆ
โทษจ้ะ
แล้วหนูล่ะ
ก็กำลังชมอยู่นี่ไงว่าข้อมือดีโอ้มีน่า
อ๋อเหรอ
มาชมใหญ่เลยอ่ะ
อืม
อ่ะเลิศ
อึ๊บ
ผักหายหมดละ
เออ เอายังไงเอายังไงเอายังไงพี่เอาไง
พี่ศิวัฒน์เมื่อกี้เพิ่งชมอยู่เลยอ่ะพี่ศิวัฒน์
อ่า
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เร็วหน่อยสิลูกค้ารอช้ามากเลยเนี่
ไม่ได้ไม่
ทำไมมันเป็น
ยโอ้
ได้
อย่างเงี้ย
ลูกค้ารอ
อีพี่มี่ใส่อะไรมั่วซั่ว
เออ
ใส่ตับสองค่ะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะ
ตับสองไส้สอง
ข้อสำคัญอย่าลืมคือใส่อย่าลืม
อะไรนะ
สองไส้สองค่ะ
ใส่ใจ
ตับสอง
นี่สำคัญคืออย่าลืมใส่ใจ
เข้าใจยังคะใส่อะไรก็ใส่ไป
โอเค ยังยัง
อ่ามาตบมือหน่อย
ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่ โอเค
เออวุ่นวายดี
โอ้ยเหนื่อยใช่ไหม
เออ
ขายก๋วยเตี๋ยวมันต้องอารมณ์แบบ
อารมณ์เนาะมันต้องแบบ
เออ
อารมณ์แบบเวลาอยู่คนเดียวก็ไม่รู้ช่วงชิ้น
เออ มันมันเนาะ
เออ
ด่าอยู่คนเดียวนี่แหละเออ
ต่อไปโต๊ะเก้าค่ะ
ก็เลยสนุก
ทำเองได้ไหมอ่ะ กูจ้างมึงหรือมึงจ้างกู
จ้างแม่ค่ะ
อ๋อ
เงินเดือนไม่ต้องเอา
นี่นี่ตลกนะเนี่ยคม
โอ้ยเถียงนะเถียงเออ
เออ เนี่ยตลกนะตลกนะเนี่ย
เออถอดแมสได้แล้วถอดแมสได้
เอาไปโอเค
โอเค
แล้วทำก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่แมสโอเคปาปาปาเบรก
จ้า นี่จะเราก็จะพาไปว่าทุกครั้งที่เวลาเรามาที่ขอนแก่นเนี่ยคือตรงเนี้ยก็จะเป็นที่ที่พวกเราอ่ะจะมาอยู่กัน นี่อาณาจักรพี่เซ้งจ้า
อุ้ย นี่
อ่านโปเลีย
นี่ก็จะเป็นรูปนี่ดูพี่เซ้งสมัยก่อน
อุ้ยหนุ่มแมนนะเมื่อก่อนหล่อนะตัวท็อปในโรงเรียนโรงเรียนสุรศักดิ์มนตร
เฮ้ยทำไมหล่อวะ
แล้วนี่ก็จะเป็นรูปณเดชน์นะมีความผูกพันกับพี่เซ้งมากๆเลยเนาะ
ี
เนาะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนลูกชาย
คือต้องบอกว่าตั้งตั้งตั้งแต่
ฉันมานั่งเองเหรอ
ตั้งแต่แบบตอนที่แบร์เพิ่งเข้าวงการใหม่ๆเลยเนาะ
อ๋อก็คือพี่เซ้งอะว่าอยู่ขอนแก่นเจอพี่เวียแล้วใช่ป่ะเจอ
อ่ะพี่เวี
อ่า
พี่เวีย
ยก่อนเออ
เจอแล้วก็มาเจอ มาเจอณเดชน์เจอจากรูป
เออ
อินเทอร์เน็ตเลยบอกอุ้ยโทรไปหาอาจารย์อาจารย์เด็กคนนี้คืออะไรอ่ะคืออยู่ที่ไหนโรงเรียนหรือเปล่าเขาบอกอยู่อยู่อยู่ขับรถไปเลยไปถ่ายรูปแล้วก็ส่งพี่เอ
อ่ะฮะ ตอนนั้นตอนนั้นได้อายุเท่าไหร่
มห้า
มห้า
แล้วก็
มห้าก็สิบสิบห้าสิบหก
สักสิบห้าสิบหกสิบห้าเนาะ
ก็บุกไปโรงเรียนเลยบุกไปโรงเรียนแล้วก็ถ่ายรูปส่งกับพี่เอพี่เอก็วันรุ่งขึ้นพี่เอก็บินมาเราก็ไปเกาะรั้ว
เออ
<laughs> รอ
เหรอ
ที่โรงเรียนเราก็ไปคุยกับแม่เลยนั่นแหละคือเอาสั้นๆเลยนะนั่นแหละ
เออ
ยุคนั้นก็ต้อง
สิบห้าสิบหกปี
ต้องบอกว่าพี่เอนี่ก็ถือว่าเป็นผู้
ปั้น
นะคนที่เป็นนักปั้นจริงๆพี่เซ้ง พี่ออส
เออพี่ออสไป
พี่ออสเชียงใหม่
จอเชียงใหม
ภาคภาคภาคเหนือไป
่
ถ้าเปรียบเทียบดาราสมัยก่อนกับสมัยนี้
ค่ะ อืม
เออ
ในมุมมองของในฐานะที่จริงๆแล้วพี่เซ้งก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นผู้ที่มาก่อนการในการมองขาดเหมือนกันนะ
เออ
คนเนี้ยถ้าเขาชี้คนไหนเนี่ยนะ
อืมไม่รู้ตัว
ตั้งแต่พี่ซีเพิ่งเข้าวงการด้วยปะ
ยังเป็นเด็กกระโปโลอยู่เลยเขาเห็น
จริงๆแล้วคือ
ใช่ปะ
ตั้งแต่เด็กเลย
ถ้าเห็นพี่เห็นพี่ซีตั้งแต่ในรูปแล้วแต่ว่าโอ้ยคนนี้หล่อจังเลยก็คุยกันแล้วพี่ซีก็บอกว่าไปอยู่กับแบบว่าถ้าอยู่กับพี่วุฒิเราก็ดีใจ
เออพี่วุฒิเออใช่
ใช่
บอก
ใช่ใช่
อยู่พี่วุฒิ
คนนี้หล่อคนนี้หล่ออยู่กับฉันแล้วนี่ก็ให้ตามเอาจริงๆอันนี้เรื่อง
อ่า
ใช่ใช่
<laughs> หรอ
จริงจริงเพราะว่าเอแบกเหมือนกัน
อ่า
เออใช่
แล้วความเป็นเอแบกมันก็จะชอบจะรัก
ในในในยุคสมัยเนี้ยถ้าถ้าถ้าเปรียบเทียบแล้วในสมัยก่อนเนี่ยความยากความง่ายมันยังไงพี่เซ้ง
ค่ะ จริงๆแล้วพี่เซ้งว่ามันก็ต่างกันมันก็โซเชียลมันเยอะนะมันก็สุดท้ายความยากความง่ายมันอยู่ที่ บุญที่ทำมา
อืม
ดวงที่ทำมาด้วยส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเมื่อก่อนเราอาจจะมีช่องอยู่ช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่อง
อืม
ต่างๆตอนนี้ก็คือว่าทุกคนสามารถเกิดเองได้
อืม
อืมอืม
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความสามารถ
อืม
เมื่อก่อนอาจจะส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับคนดันคนผลักดันแต่ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับ
อืมอืม
ความสามารถด้วยถ้า
อืม
อืม
เรามีความสามารถเรามีความพยายามอันนี้คือพี่เซ้งว่ามันก็มันทุกวันนี้มันก็เกิดได้
อืม
อันนี้คือต้องเรื่องจริงแล้วบวกกับดารารุ่นเก่าที่บางทีเขาก็ไม่มีความพยายามไม่มีความสามารถมันก็หายไปเพราะโลกมันเปลี่ยนไป
อืม อืม
อย่างพี่ซีกับพี่เอมมี่ทำไมอยู่เพราะว่ามีความสามารถมีความพยายามบอกให้เลยว่าต่อให้รุ่นใหม่เข้ามายังไงบวกกับเรามีต้นทุนที่ดีอยู่แล้วนี่ถึงเป็นพี่ซีพี่เอมมี่ที่แบบว่า
ฉันก็ไม่ไป
คนไทยทั้งประเทศรัก
ไม่หรอก
จริงๆอันนี้เรื่องจริง
อยู่ได้ อยู่ได้เพราะไอ้นี่ก็คือแดกเหล้านู่นนี่นั่นอะไรคนชอบ
ใช้เงินเปลืองเ
ใช่
เออ
ที่ยวเก่งก็เลยต้อง
อะไรอย่างเงี้ยคนชอบ
เออ
ทำงานเยอะ
เอออีนี่ก็คือหวังพึ่งเมียก็เลยอยู่
เออ
เออ
ได้ไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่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 พี่เซ้งอย่างพี่เซ้งบอกก็คือว่ามันขึ้นอยู่กับความสามารถความพยายามและความพยายามกับความสามารถบวกกันเรามีต้นทุนที่ดีอยู่แล้วพี่เซ้งบอกว่านี่แหละคือซูเปอร์สตาร์ตัวจริงไม่ได้แบบว่าที่แบบว่าไม่ใช่แบบว่ามานั่งรอทุกคนป้อนแล้วกูไม่
เออ
อืม
ป้อนแล้วกูไม่ต้องรอแล้วกูไปเองกูเดินเองกูดันตัวเองกูผลักตัวเองนี่แหละคือทุกวันนี้มันต้องเป็นแบบนี้
อืม อืม
ที่เห็นอยู่
นี่ฟังไว้เลยนะจริงๆอันนี้เรื่องจริงเพราะสุดท้ายแล้วต่อให้คุณจะอย่างไรก็ตามถ้าคุณไม่ขวนขวายถ้าคุณไม่มีความสามารถถ้าคุณไม่ใช่ตัวจริง
อืม อืม
วันนี้ตัวเลือกมันเยอะแต่ถ้าใช่ผมพูดเมื่อกี้เราพูดถึงณเดชน์เนี่ยแบร์เนี่ย
อืมอืม
เออ
ก็ชัดเจนเลยว่าเขาพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาวันนี้เขาถึงเป็นดาวค้างฟ้าไม่ใช่เพราะโชคนะ
เออ เออ ใช่ใช่
เขา
เขาความสามารถแบบสุด
เขาคือความสามารถเลยวันนี้พวกเราทุกคนคนในวงการบันเทิงก็ยอมรับ
ๆแล้วก็น่ารักด้วย
แล้วก็เป็นเด็กที่น่า
แล้วก็น่ารัก
แล้วมันน่ารัก
รัก เขาห่วงเป็นห่วงเป็นใยเราตลอดเวลาเราไม่สบายเขาก็จะไม่ได้นะพี่เซ้งพาพี่แม่แม่แก้วพาพี่เซ้งไปหาหมอเขาจะเป็นห่วงทุกคนที่อยู่ข้างหลังประโยคคุ้นๆนะ
เออระวังเนาะ อยากให้เขาดูแลนี่บ้าง
เอาไม่ได้เธอมีผัวแล้วค่ะ
อันนี้คืออันนี้คือจะบอกอันนี้คือจะบอกบอกบอก
เธอมีผัวแล้วค่ะ
ฉันก็เคยเจอ
จะบอกสามี
เออ
ฉันก็เคยเจอแบร์ตามแบบว่าร้านอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบร์ก็ชอบจังเลย
แบร์เขาบอกว่าเออผมก็ชอบครับแต่ผมไม่ชอบไอ้คนแก่กว่า
เออ เออรำคาญมึงค่
เออ
เงี้ยว่า
ะ
เออ
ไม่เป็นไร
เนี่ยนะเวลาเมื่อก่อนเวลาจะมางานเนี่ยทุกครั้งเนี่ยสมมติเราทำงานกันตอนแบบเย็นๆก็จะมาอยู่กับพี่เซ้งก่อนเนี่ยก็จะนั่งคุยกันเป็นแบบเนี้ยซึ่งดาราทุกคน
เออ คือจะต้องจองต้องจอง flight มาเพื่อเพื่อมาเจอพี่เซ้งก่อนใช่
มาหาพี่เซ้งก่อน
เออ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 
จะจอง flight ให้มาเร็วกว่า
เออ
อืม
ซึ่งทุกคนก็ต้องมาอยู่ตรงนี้
เปลี่ยนเสื้อผ้าก็เปลี่ยนที่นี่
เปลี่ยนที่นี่
ไม่เป็นไรโรงแรมเอากันไหนไม่ต้องจองมาที่
แล้วบางที
เออ
นี่
ง่วง
นอน
พี่เซ้งก็บอกให้นอน
เออไปขึ้นไป
ขึ้นไปนอนก่อน
ให้ไปนอนก่อนเลยตามสบายแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยเป็นเป็นสิบปีอ่ะ
เออ ใช่ก็ปล่อยเขาอยู่ในบ้านตึกเนี้ย
เอ๊ะที่เป็นเตียงอ๋อเตียงอยู่ข้างบน
ข้างบน
เตียงอยู่ข้างบนเตียงอยู่ข้างบน
แล้วก็นั่งเมาส์กับพี่เซ้งแบบเนี้ย
เออ
เออ
นึก
แล้วก็เมากันเพลินเนาะ
เบื่อไหมเมื่อก่อนมันตอนที่แบบคนมาหาพี่เซ้งเยอะมากนะเอาจริงๆแล้วอะ
ไม่เบื่อหรอกพี่เซ้งว่าเขามาหาเราเพราะว่าเขาชื่นชมเราเขารักเราเขาอยาก
อืม
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวเราเขาอยากเจอเราถ้า
อืม
อืม
เบื่อก็ปิดร้านไปแล้ว
อืม
อืม
เหมือนกับพี่ซีกับพี่เอมมี่มา ไม่เบื่อเลย
อ่า
ไม่เบื่อเล
อ๋อต้องต้อนรับบอล
ย <laughs> ไม่เบื่อเลยจริงๆอันนี้
เออแ
เออ
คือบอกไม่เบื่อ
ต่ว่าพอเรามาเจอพี่เซ้งที่นี่พี่เซ้งเขาก็ดูแลยันนู่นเลยนะยันกลางคืนเลยนะจ๊ะพาไปเยี่ยว
ใช่
เช้า
เยี่ยวเยี่ยวเลยนะยัน
เออ
เช้า
เช้าเลยนะ
อันนี้ตอนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยถามจริง
เพิ่งห้าสิบห้าไปเมื่อวันก่อนนี่เอง
ไม่เอาเอาดูแลตัวเองยังไงเอาถามจริง
เอาจริงๆนะไม่ได้ดูแลเราไม่ต้องเครียดกับมันไม่ต้องไปคิดอะไรกับมันทุกอย่าง
กินเด็กไหม
อาจ
กินครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
อ่ะ
เมื่อวาน
จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้วจำไม่ได้ไม่ไม่จำไม่อันนี้จำอันนี้พูด
เมื่อเช้า <laughs>
จริงหรือไม่ครับ
ตรงนะ
อ่ะ
คุณเซ้งครับ
ว้าย
จริงหรือไม่ครับคุณเซ้งของแก่นครับล่าสุดที่งานเบนซ์ปุณยาพร คุณไปงานแต่งของน้อง
อ่า
เราควรจะอยู่ในงาน
อ่า
คุณไปหาผู้ชายที่พัทยาจริงหรือไม่ครับ
จริง
นั่นไงก็ว่าหา
ถามต่อเออจริงๆแล้วจริงๆแล้วปวดขาด้วยไม่จริงๆ
เออ
ปวดขาคืออะไร
แล้วก็คือ ปวดขาด้วยจริงๆแล้วคือว่าคือทุกวันนี้คือเรามีความสุขกับการใช้ชีวิต
อ่าฮะ
เราอย่าไปคิดอะไรกับมันมากคือปล่อยวางได้เยอะอันนี้เรื่องจริงๆเลยนะ
อ่า
เลยทำให้ดูหน้าเด็กแบบนี้ปะ
ก็คือเที่ยวเที่ยวไม่เที่ยวแดกเหล้าไม่แดกกินเหล้าไม่กินตีสี่ตีห้าไม่มีกลับ
อ่า
energy ยังมีก็คือความสุข
<laughs> ความสุข
เพราะเรา
เออ
ของเรา
คิดว่าถ้าเรานอนตื่นสายถ้าเราได้นอนช้ากว่าคนอื่นหนึ่งนาทีเราจะมีโอกาสเห็นโลกมากกว่าคนอื่นหนึ่งนาทีแล้วถ้า
เออ
อืม
เรานอนตื่นเช้ามากกว่าคนอื่นหนึ่งนาที
หายหาแล้วไม่นอนแล้วกู
เราก็จะได้มีโอกาสเห็นโลกมากกว่าคนอื่นหนึ่งนาที
หนึ่งนาที
อาปาคืนนี้เช้าแน่
แน่นอนนั่นคือนั่นคือเตี่ยเขาสอนไว้เราก็ต้อง
เออ
อืม
แต่เราก็ต้อง life balance กับสุขภาพเราด้วย
เออ ค่ะ
อืม
นะอันนั้นก็
ทำแปลแปลว่าทำงานทำงานสุดเที่ยวเที่ยวสุดแต่ก็ต้องมีพักผ่อนด้วย
แล้วพี่ซีก็ทำงานหนักด้วยอ่ะเออทำงาน นะ
มีพักผ่อนด้วยถ้าวันพักผ่อนเราก็พักจริงๆ
อ่าอ่า เออ
อืม
ไม่รับโทรศัพท์ไม่อะไรเลยนอนถ้าวันหยุดร้านก็คือหยุดชดเชยสองอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่เซ้งว่าปล่อยวางทุกวันนี้พี่เซ้งใช้ชีวิตด้วยการที่อะไรที่เป็น
อ๋อ
toxic
อืม
อืม
ตัด
อืม
อืม
มี
อืม
ซีตัด
อืม
ตัดจริงๆ
อืม
เหมือนผู้ชาย เขาก็ดีๆอยู่แต่พี่เซ้งคิดว่ามัน
อืม
toxic แล้วเราไม่สบายใจเราต้องมา
ไม่กับตัวเราใช่ไหมใช่ไหม
เรามากังเราต้องมากังวลเราต้องมาอันนู้นต้องมาอันนี้ต
เอัอ
ด โดยที่ไม่รู้ตัวการตัดของพี่เซ้งง่ายมากบล็อกทุกอย่างเราไม่ต้องติดต่อกันไม่ต้องเห็นกันเพราะว่าพี่เซ้งมองไว้อย่างหนึ่งก็คือว่าอายุที่เหลือตอนนี้
อืม
มัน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 น้อยกว่าเวลาที่ใช้แล้วเพราะฉะนั้นเรารีบใช้มันเถอะ
อืม
เรารีบใช้มันเพราะว่าเราเห็นคนรอบข้างเราที่บางทีเขาไม่ทันได้ตั้งตัวที่ต้องจากโลกไปเราก็ใช้ชีวิต
ค่ะ
ตรงวันนี้ให้มีความสุขที่สุด
อืม
โดยที่ไม่เดือดร้อนใครแล้วก็จะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
อืม
<coughs> มีคำคำหนึ่งอ่ะพี่เซ้งคุยกับพี่เอตลอดว่าเพื่อนอ่ะหรือน้องหรือพี่อ่ะมันเหมือนดวงดาวเว้ย
ไม่ต้องเห็นตลอด
ยังไงพี่
มันเหมือนดวงดาวที่อยู่บนฟ้าไม่ต้องเห็นกันตลอดกลางวันมันก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นกันแ
อืม อืม
อืม
ต่พอกลางคืนเราก็ มันไม่ได้ไปไหนดาวมันยังอยู่ที่เดิมเหมือนพี่เซ้งก็ยังอยู่ขอนแก่นเหมือนพี่เซ้งยังอยู่กับพี่ซีอยู่กับพี่เอมมี่เราอยู่ตรงนี้เราเป็นมิตรภาพเราเป็นพี่เราเป็นน้องกันเรายังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเราอาจจะเห็นกันบ้างไม่เห็นกันบ้างแต่สุดท้าย
อืม อืม ก็เหมือนเดิม
เราก็ยังเป็นดวงดาวที่ยังอยู่ที่เดิม
อ๋อ ดู อยู่กับน้องๆทุกคนไปอย่างนี้นะยาวๆนะ
ค่ะ
กับคืนนี้หมายถึงคืนนี้หมายถึงคืนนี้
อ่า
หมายถึงคืนนี้
เราจะดูพี่เสีย
นะ
เช้าไม่เช้าไม่กลับเช้าไม่กลัวกลัวกลัวจะไม่เช้าโอ้จะร้องเพลงพอมากก็เป็นนักร้องก็
ไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้า
เออ
นักร้องฉันมาแล้ว นักร้องพี่เพลงอะไรนะที่ที่พี่ศิวัฒน์ร้องแล้วร้องเพลงแล้วพี่เซ้งร้องไห้เลยอ่ะร้องกับพี่โต
อะไรเพลงไหน
ศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
รักเธอสู่หัวใจไง
อืม
ของ ของพี่โจมันเป็นเพลงที่นึกถึงหม่าม้า
อะไรวะ
เออมันทัชอะ
เออมันเป็นเพลงที่นึกถึงหมาหมาแต่เป็นเพลงที่ชอบมากแต่ว่าเป็นเพลงที่
เราไม่ไม่เอา มันคิดถึง
ไม่อยากร้องอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นเป็นความหมายที่แบบรักเธอสุดหัวใจไง
แต่เผอิญว่ามันอาจจะเป็นความรู้สึกที่มันโดนพี่เซ้งตอนนั้นรักเธอสุดหัวใจแล้วพอ
อืม
ด้วยด้วยเสียงของพี่ซิวพี่ซีร้องแล้วแบบพี่เซ้งแบบกำลังอยู่ในช่วงแบบโอ้ย
โอ้โห
คือแบบกำลังจะตัดแล้วมันกำลังมันกำลังจะได้อ่ะ
รัก รักเธอทั้งหมดทั้งหัวใจ ซึ่งเรานั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี ว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ หนึ่งความฝัน จะพบกัน
ไม่ไหวแล้ว
อีกได้ไหม
อ๋อ
เป็นความรักที่เราที่เรามอบให้กันและกัน
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล
มอบให้กันและกัน
้วเรารักเรารักเรารัก
จ้ะ
นี่แหละมันเป็นความหมายที่รักเธอสุดหัวใจแล้วพี่เซ้งเชื่อว่า
อืม
คือ ศิวัฒน์ร้องอ่ะไม่ได้เอาไม่ได้ร้องเนื้อเนื้อเพลงแต่เราเอาใจร้อง
อืม
ทุกอย่างก็คือ สิ่งที่ความความรักเนี่ยมันเป็นแบบ คือเข้าใจมันเป็นความรักที่มันเป็นความรักที่แบบว่ายิ่งใหญ่แล้วพอพี่เซ้งเห็นน้องซีกับเอมมี่แล้วแบบว่าเวลาสนุกกันแล้วแบบว่าถึงจะไม่ได้อะไรคุยไม่ได้อะไรนะแต่ว่ารู้สึกทำไมกูมีความสุขจังวะแล้วพอเราร้องมาโอเคอาจจะร้องให้หมามาแต่ทุกคนมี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 เรียกว่าอะไรมีมี background ของมี
ความหมายของตัวเอง
story ของตัวเองเนาะ
ใช่
ใช่
แต่นั่นแหละก็
ตายแล้วเรามาเศร้าได้ยังไงคะเรากำลังคุยเรื่องผู้ชายคืนนี้อยู่เลยอะ
อ้า
ไม่แต่เราก็เลยจะบอกว่าที่เรามาขอนแก่นเนี่ยเราสองคนก็ไม่ได้มาขอนแก่นนานมาก
ค่ะ
อ่า
แต่บอกเลยว่าจุดหมายแรกที่เราตั้งใจจะมาคือเราก็พูดกันเลยว่าถ้ามาขอนแก่นเราต้องมาหาพี่เซ้ง
ต้องแบบไม่ใช่
แม้ว่าบางช่วงเวลาเราไม่มีโอกาสได้เจอกันแต่วันนี้เราได้มาเจอกันเรามองตากันเราก็รู้ว่ายังไงเราก็ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมแม้วันนี้ขอบคุณพี่เซ้งมากรักเสมอ
อืมใช่ใช่ ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะพี่เซ
คืนนี้เจอกันแน่นอน
คืนนี้เจอกันแน่นอน
รัก ไป
ขอบคุณค่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปไป
และนี่คือพื้นที่ปลอดภัยของพวกเราทุกคนในวงการ
เออ
safe zone
บันเทิงผมกล้าพูดได้เลยว่า
เออ
พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ปลอดภัยของศิลปินดาราทุกท่าน
เออ
ผมว่าบางคนช่วงแรกๆอาจจะมีคนคิดว่านี่ไงก็มาเอาผลประโยชน์จากพี่เซ้งบางคนก็คิดเพราะตอนนั้นพี่เซ้งก็คอยดูคอยดันแต่ผมว่าพี่เซ้งรู้ว่าใครเอาผลประโยชน์ใครไม่เอาผลประโยชน์บ้าง
ใช่
แล้วมันก็แค่นี้เลยจริงๆ
แต่ว่ามันคือความสุขนะ มาเอาบ้างนะผลประโยชน์พร้อมจ่าย
นี่พูดถึงคนอื่นนี่หมายถึงว่าคนอื่นใช่ไหม
พร้อมเปย์ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะถามเลยพูดเลยว่าวันนี้วันนี้
บอก เข้าเรื่อง
วันนี้เหรอ
พี่เซ้งขอนแก่นโสดไหม
อ่าโสด
เอาดีๆพี่เซ้งเอาจริงๆ
โสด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 
โสดสนิทเลยนะ
โสดสนิทเลย
เปิดโอกาสไหม
ฮะ
เปิดโอกาสไหม
อุ้ยเปิดตลอดเวลาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวกูแปด สิบโมงเช้ากูเปิดเนี่ยกูก็เปิดโอกาสแล้ว
เข้ามายังไงเข้ามายังไง
เข้ามาได้หมดเลยค่ะ
direct message หรือทักยังไงหรือยังไง
ทักทักมาได้หมดเลยแต่ไม่ต้องส่งรูปโป๊มาอย่างเดียวเพราะว่าไม่ชอบดูรูป
อ๋อ
ชอบเห็นของจริงมากกว่า
อืมนะ